สมรภูมิสัมภาษณ์งานไม่เคยดุเดือดเท่านี้มาก่อน จากผู้สมัครนับพันเหลือผู้สมัครโปรไฟล์เยี่ยม หก คนสุดท้าย ช่วงชิงกันเพื่อคว้าตำแหน่งงานในฝันหนึ่งเดียว พร้อมค่าตอบแทน หก ล้านเยนต่อปี
同僚になりましょう。
อิโอริ ช่างสังเกต อ่านเกมขาดฮาตาโนะถ่อมตัว และเป็นที่ไว้ใจของคนรอบข้าง คุกะ จริงจัง พร้อมทำทุกอย่างเพื่อองค์กร ยาชิโร่พูดได้หลายภาษา พร้อมทุ่มเทเพื่อเป้าหมาย โมริคุโบะไม่มีวันยอมทำพลาดในทุกสิ่ง ฮาคามาดะ พร้อมลุยทุกอุปสรรคที่เข้ามา แต่หนึ่งในหกคนนี้ มีคนโกหก
ここまで来たら一緒に受かりたいですね。
เมื่อจดหมายลึกลับได้ปรากฏขึ้นมากลางวง group discussion รอบสุดท้าย จุดเริ่มต้นของแผนสกปรก ที่เตรียมเล่นงานเพื่อนผู้สมัครด้วยกันแบบคาดไม่ถึง
誰がこんなもの用意したんだよ。
ใครปลอม
ことが辛いんだよ。
ใครจริง
何演技してんだよ。
ท้าทายทุกคนจับตาดูไปด้วยกัน
って何？
ในภาพยนตร์ญี่ปุ่นสุดเซอร์ไพรส์ส่งท้ายปี
近づかないで。
จาก OutoftheboxbyGDH Six Lying University Students ใครโกหกยกมือขึ้น ผลงานดัดแปลงจากหนังสือ bestseller top ห้าหลายสัปดาห์ซ้อนของญี่ปุ่น นำแสดงโดย เอจิ อาคาโซ จาก Cherry Magic และ Mask Rider Build มินามิ ฮามาเบะ จาก Godzilla Minus One ร่วมด้วยฮายาโตะ ซาโนะ มิซุกิ ยามาชิตะ ยูกิ คุระ และโชนิชิกาคิ
犯人は犯人は。
犯人犯人はあなたなんですか？
เข้าฉายศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ ในโรงภาพยนตร์ ทั้งเสียงไทย และเสียงญี่ปุ่นบรรยายไทย